กิจกรรมข้อ 1 ให้นักเรียนระบายสี ใน ช่องว่างหน้าข้อความที่เป็นประโยคนะคะ ข้อ 1 นกบินเป็นประโยคนะคะ นกบิน ข้อ 2 งูเลื่อยช้าๆนะคะเป็นค่ะ ระบายเลยค่ะ ต่อไปค่ะคุณยายยิ้ม เป็นประโยคนะคะระบายเลยค่ะ ระบายเลยค่ะคุณยายยิ้มนะคะ ต่อไปกรุงเทพมหานครอันนี้ไม่ใช่นะคะกรุงเทพมหานครไม่ใช่ประโยคนะคะ ไม่ใช่ประโยคไม่ต้องระบายค่ะ ต่อไปค่ะรองเท้าผ้าใบอันนี้ก็ไม่ใช่ประโยคค่ะไม่ต้องระบายนะคะ ต่อไปค่ะน้องวาดภาพอันนี้เป็นประโยคนะคะระบายเลยค่ะ พุทธศักราชไม่ใช่ประโยคนะคะ ไม่ต้องระบายนะคะพุทธศักราชไม่ใช่ประโยคค่ะ ต่อไปค่ะน้องของฉัน ไม่ใช่ประโยคนะคะ ต่อไปค่ะ ลุงเลี้ยงไก่เป็นประโยคนะคะ ระบายเลยค่ะ พี่ขอเงินแม่อันนี้ก็เป็นประโยคค่ะระบายเลยค่ะ ทบทวนนะคะข้อที่เป็นประโยคนะคะ นกบิน งูเลื่อยช้าๆ คุณยายยิ้ม น้องวาดภาพ ลุงเลี้ยงไก่ พี่ขอเงินแม่นะคะเป็นประโยคนะคะ ระบายเลยค่ะ ข้อ 2 ให้นักเรียนเรียงคำต่อไปนี้ให้เป็นประโยค ข้อ 1 ชอบผลไม้พี่รับประทาน เรียงใหม่ค่ะพี่ชอบรับประทานผลไม้ ต่อไปค่ะข้อ 2 พูดจาผมหยาบคายไม่ เรียงใหม่ค่ะ ผมไม่พูดจาหยาบคาย ต่อไปค่ะข้อ 3 หนังสือสวยเขียนแก้วตานะ แก้วตา เขียนหนังสือสวย ต่อไปค่ะ ข้อ 4 นะคะ มีแม่3คนลูกเรียงใหม่ค่ะแม่มีลูก3คน ข้อ 5 ค่ะวิชาชอบฉันภาษาไทยเรียนฉันชอบเรียนวิชาภาษาไทย ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ให้นักเรียนแต่งประโยคตามเหตุการณ์ที่กำหนดนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ ขอร้องนะคะข้อ1ขอร้องให้คุณครูอธิบายเลขข้อนี้ ที่ยังไม่เข้าใจก็ อันนี้ตัวอย่างนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ คุณครูคะนะคะคุณครูคะ กรุณาอธิบายเลขข้อนี้ให้หนูฟังหน่อยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ2บอกพ่อหรือแม่ว่าไฟในห้อง น้ำเสียเอาใหม่นะคะบอกพ่อหรือแม่ว่าไฟในห้องน้ำเสีย นะคะ ตัวอย่างนะคะคุณแม่คะ ไฟในห้องน้ำเสียค่ะ ต่อไปค่ะข้อ3ถามเพื่อนคนหนึ่งถึงสาเหตุที่เขาไม่มาโรงเรียนเมื่อวานนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะทำไมเธอไม่มาโรงเรียนเมื่อวานนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะข้อ4ปฏิเสธ เพื่อนว่าไม่ไปเล่นเพราะต้องทำงานก่อนนะคะ ฉันไม่ได้ไปเล่นแล้วล่ะ เพราะต้องทำงานให้เสร็จก่อน นะคะ ต่อไปข้อ5บอกคนขายว่าต้องการซื้อนม1กล่อง ตัวอย่างนะคะหนูต้องการซื้อนม1กล่องค่ะ ต่อไปค่ะข้อ4ให้นักเรียนเรียงประโยคต่อไปนี้เป็นข้อความที่ต่อเนื่องกันนะคะ ฉันจึงพยายามฝึกฝนอ่านบ่อยๆ แม่และพี่ชมเชยฉัน ฉันอยากอ่านหนังสือให้คล่องขึ้น ทำให้ฉันอ่านเก่งมากขึ้น เรียงใหม่นะคะ ฉันอยากอ่านหนังสือให้คล่องขึ้น ฉันจึงพยายามฝึกฝนอ่านบ่อยๆ ทำให้ฉันอ่านเก่งมากขึ้น แม่และพี่ชมเชยฉันนะคะ อีกครั้งนะคะฉันอยากอ่านหนังสือให้คล่องขึ้น ฉันจึงพยายามฝึกฝนอ่านบ่อยๆ ทำให้ฉันอ่านเก่งมากขึ้น แม่และพี่ชมเชยฉัน ต่อไป ผมรู้สึกภูมิใจในการกระทำของตนเอง ผมเดินเข้าไปในสวน ผมวิ่งมาเรียกพ่อไปช่วยมัน เห็นลูกนกตกลงมาจากรังนะคะ เรียงใหม่นะคะ ผมเดินเข้าไปในสวน เห็นลูกนกตกลงมาจากรัง ผมวิ่งมาเรียกพ่อไปช่วยมัน ผมรู้สึกภูมิใจในการกระทำของตนเองนะคะ